เกมนี้นะคะก็กดโซโล่มาแล้วสิ่งที่เราไม่คาดว่าเราจะเจอก็คือเซฟิตเม็ดส้มค่ะทุกคนหวังว่าเกมนี้เราจะมีคนแบกแล้วนะ แล้วเกมนี้ก็รับบทเป็น support นะก็เลยหยิบอารัมมาเล่นนะคะ แต่ก็เจอฝั่งตรงข้ามเป็นซิปนะ ดูท่าจะค่อนข้างเล่นยากหน่อยนึงในเกมนี้แต่ก็พยายามจะเล่นละกัน แต่ก่อนอื่นแล้วก็โดน first blood ไปเรียบร้อยแล้วว่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือจังหวะที่เรากะว่าเราจะไปล็อกซิปนะเพราะว่าเห็นซิปเขามีเลือดครึ่งเดียวนะ เราก็วิ่งไปเลยทีนี้ แต่ดันไปล็อกคิวเลนน่ะ แล้วตอนนี้ก็คือซิปมาช่วยคิวเลนไปได้อะคิดดูสิ แต่เพื่อนเราก็เข้ามาซ้อนไฟนะ แล้วในที่สุดซิปฟิของเราก็เก็บคิวเลนไปได้ เกมก็ดำเนินไปตามปกตินะ พวกเราก็แบบว่า team fight กันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเข้าไปเวทป่าเขาก็เข้าไปอะดูสิ ทีมเราอะเล่นกันหนัวมากเลยอะแล้วจากเกม ROV ที่เดือดๆอยู่ก็กลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ตอนที่ แมงก้าบอกว่าขอแก้มือได้มุ้ยตาหน้า เราก็ไม่รู้ว่าเขากดมากับเซลฟี่หรือเปล่า แต่เซลฟี่ก็บอกว่าขอเฟซหน่อยดิ ไฮยาเตะก็บอกว่าขอด้วย แล้วลิงก็บอกว่านี่ใส่เม็ดส้ม ไม่รู้ว่าเขาแซวกันเล่นหรือเปล่านะ ลิงก็บอกว่าเมย์น่าจะตอบว่าได้เพราะว่าหาคนแบก แต่ว่าเมย์ก็ตอบไปว่ามีแฟนแล้ว คือเราก็ไม่รู้ว่าสองสามคนนี้เขามาด้วยกันหรือเปล่า หรือว่าเขาแซวกันเล่นเฉยๆนะ แต่เอาเป็นว่าเราเป็นผู้ชมทางบ้านละกันเซฟี่ก็บอกว่าขอเถอะ จากนั้นเกมก็แบบว่านัวกันไปเรื่อยๆ โดยที่เราก็มีทีมงานคอยพิมพ์อยู่ เราก็เล่นมีสมาธิมั่งไม่มีสมาธิมั่งคืองานนี้คือแบบว่าเรามาดูคนจีบกันนะเนี่ย เรามัวแต่อ่านแชทเพลินจนลืมมองเกมไปบ้างเลยอะบางทีอะดูสิ ตอนนี้คือทีมเราก็คือได้ Dark Slayer นะ เพราะว่าเซฟีเขาแบบเล่นไปด้วยแล้วก็พิมพ์ไปด้วยคือแบบว่าเขาเอามือที่ไหนพิมพ์กันอะเราก็งงเหมือนกันอะและจังหวะนี้คือเราดันจบไม่ได้นะ แต่ทีมเราก็พยายามจะดื้อดึงในการดันให้มันจบนะแต่ว่าเมย์นะเขาคงเขินนะเขาไปตี creep อยู่เลนล่างอยู่คนเดียวอะเราก็เลยมีสี่คนทีเนี้ยพยายามจะดันบ้านให้จบอะแต่ว่าทีมมันก็แบบป้องกันสุดฤทธิ์อะจนเราก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ตุยไป ทีมเราก็พยายามจะขึ้นบ้านอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าลิงก็ไม่มาลิงอยู่เลนบนนะทีนี้ แล้วก็ไม่ไหวไงแล้วก็เลยต้องถอยไงเลือดเราก็เหลือน้อย แล้วไฮยาเตะก็ช่วยตีนะที่สุดแล้วก็คิวเลนไปได้ และจังหวะนี้ลิงก็มาถึงอ่ะ และทีมเราก็พยายาม fight แล้วก็จบป้อมไปในที่สุด คือเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากจบเกมแมงก้ากับเซฟิตเขาจะได้ไปแก้มือหรือเปล่า หรือว่าเซฟิตจะได้เฟซของแมงก้าหรือเปล่า หรือเขาต้องไปถามแฟนเขาก่อนก็ไม่รู้ เราไม่มีสมาธิเลยให้ตายสิจอด